นี่จ้ะ มีเต็มข้างทางไปหมดเลย งามบ่อึด หลาย หลายคักจ้ะ มีสีม่วง สีขาว มาเบิ่งแมลงตัวนี้แปลกๆ นำจ้ะ ฟอกโกลบ ผึ้งหลวงสิมักเนาะจ้ะ ดอกไม้ป่าแถวบ้านจ้ะ อันนี้ดอกฟอกโกลบนะจ๊ะ งามงามจ้ะ งามกว่าเฮาปลูกไว้อีกจ้ะ งามจ้ะ หลายหลายจ้ะ อันนี้เป็นข้างทางเนาะจ้ะ ปานไปชมสวนที่เฮาเสียเงินเข้าชมไหมจ้ะ งามดีค่ะ ออนซอนค่ะ ความงามไกลๆ เลยจ้ะมึง อันนี้ทันได้เหี่ยวเนาะ กำลังงามพอดีเลยจ้ะ ออนซอนค่ะคุณ ย่างไปไสก็มีเต็มไปหมดจ้ะ ลางหม่องก็ทันได้บานนะจ๊ะเนาะ อันนี้ยังจุ่มๆ อยู่ นี่จะมีเต็มป่าไปหมดเลย งามกว่าคนปลูกไว้อีกจ้ะ ออนซอน ย่างป่าช่วงนี้ก็เบิ่งฟอกโกลบนะจ๊ะ เต็มป่าเลยจ้ะนี่ แสงแดดสะท้อนใส่พอดีงามๆ จ้ะนี่ ย่างไปไสก็เต็มไปหมดจ้ะ ป่าแถวบ้าน หลายคักจ้ะ ย่างไปไสก็มีแต่ฟอกโกลบช่วงนี้ ฟอกโกลบ ยอดฮอปจ้ะ ช่วงนี้หลายหลายจ้ะ ว่าสิบ่เก็บดอก แต่เห็นหลายๆก็บ่ได้ เดี๋ยวไปเอายอดอวบๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ ฝนตกมา เห็ดหูหนูเด้งขึ้นมาอีกนะจ๊ะ ดอกใหญ่ๆจ้ะ งามดีจ้ะ สวัสดีจ้า พาชมดอกไม้ป่าแถวบ้านจ้ะ งามงามจ้ะ กำลังบานจ้ะ นี่จ้า ดอกไม้ป่าแถวบ้านนะจ๊ะ งามปานปลูกไว้จ้ะ ปานสวนที่เฮาต้องซื้อตั๋วเข้าไปชมเนาะจ้ะ อันนี้เป็นป่าอยู่แถวใกล้บ้านจ้ะ บ่ไกล ที่จริงมาอันนี้เป็นรอบที่สองจ้ะ รอบแรกยังจุ่มๆ อยู่นี่ ตอนนี้เริ่มบานแล้วจ้ะ มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ งามๆ จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้สีขาวเนาะ มีอยู่สามสีเนาะจ้ะ สีขาว สีม่วง แล้วก็สีชมพู สีชมพูอยู่ไสเนาะ นี่จ้ะ งามอีหลีเด้อจ้ะ มาย่างสองรอบแล้วจ้ะ อีกว่าจักหน่อยอาจสิร่วงจ้ะ อันนี้กำลังบานเกือบทุกต้นเลยจ้ะ งามงามจ้ะ พอดีแดดบ่ออกเนาะ ถ้าแดดออกสิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ย่างไปไสก็เต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนี้ป่าอยู่ใกล้ๆ บ้าน ย่างมาแค่ 5 นาทีเนาะจ้ะ บ่ไกลเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สีขาวงามงามเลยจ้ะ นี่สีขาว งามดีคัก เห็นสีขาวๆ แต่ไกลคิดว่าแม่นเห็ดเด้ แม่นเห็ดกระด้างคัก เดี๋ยวมาไปเบิ่งนำกันจะเห็นบ่จ้ะพุ้น แม่นเห็ดกระด้างคักๆแล้วจ้ะ อยู่ขอนไม้ แต่ว่าสิแก่ไปบุบาดนี้ ย้านแต่ว่ามันแก่โพด ที่จริงย่างผ่านมาแล้ว คราวที่แล้วย่างผ่านมาแล้วบ่เห็นมีอิหยัง สงสัยมารอบนี้แก่เลยล่ะคือ แม่นอีหลีจ้ะ เห็ดกระด้าง เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ แต่ว่ามีอยู่สองกอ กอหนึ่งถืกตัวทากซัดเรียบ เดี๋ยวมาเบิ่งกอนี้แก่ไป เดี๋ยวสิย่างอ้อมไปฝั่งพุ้นจ้ะ ถืกตัวทากแทะคักแทะดีจ้ะ เดี๋ยวสิเบิ่งเนาะว่าแก่ไป แกะเบิ่งเนาะจ้ะ เฒ่าแก่ไป ถ้าแกะบ่ได้นี่แสดงว่าเฒ่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งข้างหลัง แม่นจ้ะ อันนี้แม่น ถือว่าแก่แล้วเนาะจ้ะ คันเป็นจั่งซี้ แก่แล้วจั่งซี้ ต้องปล่อยไปจ้ะ กินบ่ได้แล้ว ย่างมาเบิ่งอยู่เด้อจ้ะ กวางน้อยแล่นมา อุ้ย แล่นมาพี้ พอดีเลยจ้ะ ตกใจ ตกใจกวางน้อย นั่นจ้ะ ดอก Foxgloves เต็มป่าจ้ะ หลายคัก นี่จ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งดอกไม้ป่าต่อเนาะจ้ะ อันนี้แม่นดอก Foxglove จ้ะ Foxglove หลายหลายจ้ะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่มีพิษ แต่ว่าก็มีประโยชน์นำจ้ะ เขาเอาไปสกัดเป็นยารักษาโรคหัวใจเนาะจ้ะ งามจ้ะ หลายหลายพุ้น เต็มไปหมดเลยจ้ะ ขาเดินกลับพอดี แดดออกพอดีจ้ะ งามๆจ้ะ